โรงเรียนบ้านแม่แฮเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ขอนำเสนอวีดิทัศน์ในหัวข้อ TSC รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง
ไอซ์เป็นเด็กบ้านมีฐานะ เพราะแม่ไม่มีเวลาให้ มีนิสัยใจโลเลถูกชักจูงง่าย หลงเข้าไปในทางที่ผิดติดสารเสพติด กล้า เด็กชายเรียนเก่งฐานะยากจน รับแรงกดดันจากทางครอบครัวและการเรียน เป็นคนคิดเยอะไม่กล้าแสดงออก และนี่คือเหล่าสภานักเรียนต้นแบบของนักเรียน พี่เมฆประธานนักเรียนสุดหล่อ เรียนดีมีมารยาท พี่เก่ง รองประธานนักเรียนผู้คอยจัดการความเป็นระเบียบในโรงเรียน พี่ดาวเลขานุการผู้คอยจัดการเบื้องหลังของเหล่าสภานักเรียน
เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้น้องทำอะไรกันอ่ะ
รู้ไหมสิ่งที่น้องทำมันผิด
เดี๋ยวไปพบกันที่ห้องปกครองกับพี่นะ
ไป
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 ไป ไป
น้องด้วย
ทุกคนเลย น้องเป็นไงบ้าง
พวกพี่ขอโทษนะ พวกพี่ทำตามหน้าที่อ่ะ
แล้วครูว่ายังไงบ้างอะ
เอ่อครูเขาหักคะแนนพวกผมและให้พวกผมไปทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อไถ่โทษครับ
งั้นมาทำกิจกรรมกับพี่ๆไหม
เอาไว้ทุกคน งั้นให้พวกผมไปช่วยมีอะไรช่วยก็บอกผมได้นะครับพี่
ได้เลย ไปกันเถอะ ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ กินข้าวหรือยัง ลองท้องก่อน อยากได้งานไหม อืมฉันว่าเราควรหาอะไรทำนะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน มาสมัครสภานักเรียนไหม มา
หลังจากทั้งสองคนได้พี่ๆสภาคอยช่วยตักเตือน ก็ได้กลับตัวกลับใจมาช่วยงานสภาอย่างสุดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม จราจรตอนเช้า กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมธนาคารขยะคัดแยกขยะเพื่ออัดแท่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในโรงเรียนของเรา TSC รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง